ป้าสุเองค่ะ IG YouTube Facebook ในชื่อเดียวกันใน Sucrocrafts นะคะ อันนี้เป็นเสื้อสีม่วงค่ะป้าสุถักแบบไม่มีแขนนะคะ แล้วก็เป็นลายต่อดอก ด้านล่างเป็นดอกหกเหลี่ยมไอ้แปดเหลี่ยมนะคะ ดอกแปดเหลี่ยมต่อกัน 6 ดอกนะคะ ถักดอกแล้วก็ต่อกันแบบนี้นะคะ ต่อกันให้ติดกัน แล้วก็ถักขึ้นไปค่ะ ถักขึ้นไปนิดนึงไว้สำหรับที่เราจะต่อกับตัวด้านบน ส่วนด้านบนนะคะ ด้านบนก็ถักตั้งแต่คอลงมาค่ะ ขยายเพื่อให้เป็นแขนและเป็นอกนะคะ ขยายได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ป้าสุก็เปลี่ยนลายนะคะ เปลี่ยนลายเป็นลายที่2อันนี้ลาย1อันนี้ลาย2นะคะ ลายที่2ก็ต่อลงมาแล้วก็ทำเป็นโซ่ค่ะ เป็นโซ่แบบตาข่ายเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะมาประสานกับ ตรงดอกข้างล่างนี้ให้พอดีกันนะคะ นี่นะคะ ก็เลยเป็นเหมือนถักเป็น3ช่วงนะคะ ช่วงที่1ช่วงที่2และก็ช่วงที่3นะคะนี่ นะ ส่วนดอกนะคะ ลายดอกลายถักนี้นะคะ เดี๋ยวป้าสุจะ นำมาใส่ไว้ให้นะ เพื่อจะได้ถักได้ อันนี้ป้าสุถักด้วย TS Summer เบอร์ 20 นะคะ ขนาดก็จะประมาณ 18-20 นะ ใส่อันนี้อกเนี่ย36 36-42 นะคะเนี่ยอันนี้มีการยืดย้วยยืดขยายได้นะ ส่วนตรงรักแร้นี่ก็จะแบบ ชิดเลยนะคะ ตรงนี้จะไม่เหลือช่องว่างตรงรักแร้ จะเป็นการเหมือนการเก็บรักแร้นะ อันนี้นะคะ สุก็เลยนำมาให้ดูกันนะคะ ตัวนี้เป็นสีม่วง ก็สวยงามพอสมควร แล้วก็ไหมก็จะเป็นไหมที่นิ่มนะคะ น่าใช้ น่าใส่ นี่ ตรงนี้ไม่มีลายอะไรนะ ถักตรงกันลงมาเลยเฉยๆ เพียงแต่ว่า เป็นโปร่งแล้วก็ทึบโปร่งแล้วก็ทึบสลับกันก็ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยพอต่อมาก็จะเป็นลายประมาณนี้นะคะ ก็ยังมีลายอยู่คือป้าสุอยากให้ตรงนี้ทึบขึ้นมานิดนึง เพราะว่าตรงนี้เป็นช่วงอกนะ สำหรับเผื่อบางคนจะไม่ใส่ซับในก็สามารถที่จะไม่ใส่ก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นการ อำนวยความสะดวกให้ผู้ใส่นะคะนี่และตรงนี้เวลาถักเราก็ค่อยๆเพิ่มนะคะ ก็แยกมา อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ด้านหน้าจะคอลึกกว่าด้านหลังนิดนึงนะคะ ประมาณ3แถว นะ เพื่อพอเราใส่แล้วก็จะได้รู้สึกสบายตัวนะคะ นี่ ก็ติดตามดูเสื้อตัวใหม่ของป้าสุได้นะคะ บางวันเป็นเสื้อบางวันเป็นกระโปรงนะคะ ช่วงนี้เพราะว่ามีคำถามของกระโปรงมากันเยอะนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ในครั้งหน้า ติดตามป้าสุไว้นะคะ sucrocrafts IG YouTube Facebook ชื่อเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ